วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึง Bitcoin แล้วก็ Altcoin นะครับเรียกได้ว่าตอนนี้ข้อมูลต่างๆนะครับบ่งชี้ว่า คลับคล้ายคลับคาว่าตอนนี้ Altcoin Season มีแนวโน้มที่จะเติบโตนะครับก็มีอยู่ หลายเหรียญเหมือนกันโดยเฉพาะเหรียญ DeFi นะที่จะเอามาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะครับก็ถือว่ามีข่าวที่ดีอยู่พอสมควรนะครับประกอบกับ วันนี้ถูกใจสายมูนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นวันวิสุวัตนะครับผมเร็วๆนี้ที่กำลังจะถึงเนาะ ไม่รู้ว่าจะประวัติศาสตร์ซ้ำรอยหรือเปล่านะราคาอาจที่จะเติบโตอันนี้เพื่อนๆสายมูน่าจะชื่นชอบกันนะครับโอเคก็อย่างเช่นเคยนะครับผมก่อนที่ไปดูกันยังไงฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยเนาะขอเวลาสองวินาทีนะครับ โอเคกดไลค์กันแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ เรื่องแรกนะครับผมขอเริ่มต้นในเรื่องเกี่ยวกับ Google Trend ก่อนเลยแล้วกันนะฮะก็เลยได้ว่าตอนนี้คำว่า Bitcoin นะครับได้ถูก Search หรือว่าถูกค้นหาใน Google เนี่ย ลดต่ำกว่าในรอบหกเดือนนะซึ่งถามว่าดีไหมนะครับอันนี้ก็แล้วแต่คนหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยโอ้โหคน search น้อยลงแล้วมันจะ จบแล้วหรือเปล่า Bitcoin นะครับผมซึ่งผมคิดว่าหลายคนก็คงได้คิดอีกแบบหนึ่งว่าเฮ้ยตอนนี้มันเป็นสิ่งหนึ่งที่แห้งหรือว่าตลาดค่อนข้างที่จะออกข้าง sideway volume น้อยราคานิ่งๆทรงๆผมคิดว่าช่วงนี้หลายคนน่าจะชอบราคาแบบที่มันบีบกันนั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเนาะตอนนี้นะครับจะสังเกตว่านักวิเคราะห์นะครับผมคุณเกิร์ตวันเลแกนนะครับผมคนนี้นะครับผมก็เอาข้อมูลเนาะมาให้กับเราได้ดูกันนะฮะว่าตอนนี้เรื่องของราคา Bitcoin นะครับ break ในเรื่องของตัวสามเหลี่ยม pattern เรียบร้อยแล้วนะครับผมเบรกไปแล้วแต่ตอนนี้มันก็ค่อนข้างที่จะลงไป test แนวรับตรงสามเหลี่ยมเดิมก่อนนั่นเองนะครับซึ่งเขาก็คาดการณ์ว่าน่าที่จะลงไป test ก่อนนั่นแหละอาจจะได้เห็นสัก สามหมื่น ปลายๆอะไรแบบนี้เนาะอันนี้ไม่รู้ว่าจะจริงหรือเปล่านะครับผมซึ่งโอเคถ้ามันจริงแบบนั้นอ่ะก็โอเคแหละลงไป test แต่ก็ต้องดูว่า test แล้วรับอยู่หรือเปล่านะครับถ้ารับอยู่เนี่ยเขาก็มองว่า target เนี่ยก็จะอยู่ราวๆสัก เอ่อ ห้าหมื่นสองพัน ถึง ห้าหมื่นสี่พัน อันนี้เพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้แล้วนะเป็นเป้า Fibo ที่ หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด นะครับผมถ้ามันเบรกขึ้นไปได้นะยังไงรอจับตาให้ดีเลยละกันนะครับอันนี้เป็นชาร์ตหกชั่วโมงเนาะรวมถึงนะครับผมข้อมูลเนี่ยค่อนข้างสอดคล้องกับทาง Cointelegraph นะครับที่ได้เอาข้อมูลมาจากทาง Decent Trader นะครับเขาได้ออก report ล่าสุดออกมาเนาะได้บอกนะครับว่า Bitcoin มีโอกาสที่จะลดหรือว่าย่อนั่นแหละลงไปถึงราวๆสัก สามหมื่นเจ็ดพัน โอ้โหก็เรียกได้ว่าพอสมควรเหมือนกันนะครับแต่เป็นการย่อเพื่อที่จะเกิด Big Move นั่นเองนะครับก็ไม่รู้ว่าจะตรงตามแบบนี้หรือเปล่าเนาะก็คือก่อนที่จะขึ้นเนี่ยโอเคมันมีโอกาสที่จะย่อเพื่อที่จะสลัด สะบัดครั้งสุดท้ายหรือเปล่าอันนี้ต้องรอจับตาสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิดเลยนะครับหรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการที่จะเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมก็เข้าไปดูได้ที่ Decent Trader สำหรับบทความอันนี้กันได้นะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของบริษัทที่ทำในเรื่องของการขุด Bitcoin ในขณะนี้กันบ้างนะครับก็เรียกได้ว่าทาง Research จากทาง เอ่อ Arcade Research ล่าสุดนะครับผมได้ออกมาบอกนะว่าตอนนี้บริษัทที่ขุด Bitcoin อย่างหนักในขณะนี้ที่ใหญ่อยู่พอสมควรที่เขาไป list อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมีอัตราการเติบโตที่เพิ่มมากขึ้น หรือว่าขยายตัวเพิ่มมากขึ้นอยู่เรื่อยๆในขณะนี้นะครับผมซึ่งถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมน่าจะสังเกตนะฮะว่า ตอนนี้นะครับผม hash rate เนี่ยโอเค ตอนนี้โอเคอันนี้เป็นสีเข้มๆตรงนี้เนาะก็คือเป็น hash rate ที่มีอยู่ในณขณะนี้นะครับซึ่งหลายตัวไม่ว่าจะเป็น Riot Marathon เอ่อ Hub Hut แปด Bitfarm อะไรต่างๆเนี่ยโอเคก็ค่อนข้างเยอะนี่แหละแต่หมายถึงว่าช่วง ปลายปีนี้นะครับผมคาดการณ์นะอันนี้เป็น target นะ hash rate เนี่ยคาดการณ์ว่าจะเยอะกว่าณปัจจุบันนี้เป็นเท่าๆตัวเลยนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งข้อมูลที่ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันแล้วกันนะว่าจะจริงหรือเปล่าสำหรับตัว research นี้นะครับผมซึ่งถ้าจริงเนี่ยหมายความว่า โอ้โหแข่งกันขุดอยู่อย่างหนักหรือว่าซื้อเครื่องขุดอยู่อย่างหนักในช่วงนี้ที่จะเอามาขุด Bitcoin ที่เหลือ เอ่อไม่ไม่เท่าไหร่แล้วนะครับผมเพราะว่าอีกไม่กี่วันเนี่ย Bitcoin จะขุดมารู้สึกจะเป็น หนึ่งล้านเก้าแสน Bitcoin เออเหลืออีกไม่ไม่เท่าไหร่แล้วนะครับผมที่เหลือให้ขุดกันเนาะซึ่ง จำนวนที่เหลือเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแข่งขันกันอย่างมากในณขณะนี้นะครับแล้วก็กลยุทธ์ของบริษัทขุดเหมืองใหญ่ๆต่างๆตอนนี้ก็คือ ขุดมาได้ปุ๊บทำอะไรฮะก็คือทำการโฮหรือว่าใช้กลยุทธ์ในการโฮ อย่างเดียวนั่นเองนะครับผมก็เลยดูว่าค่อนข้างได้เปรียบกว่าบริษัทที่เล็กๆที่ทำการขุดถูกต้องไหมฮะเพราะว่าบริษัทที่โฮเนี่ยเขาเอาเงินมาจากไหนคือเขาก็สามารถที่จะเอาเงินมาจาก การที่เอา Bitcoin ไปตึงเอาไว้หรือว่าได้เงินจากนักลงทุนที่เข้ามาซื้อหุ้นบริษัทของเขานั่นเองซึ่งก็จะ มีมีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรมีกลยุทธ์ที่เพิ่มมากขึ้นกว่าบริษัทที่แบบโอเคอาจจะไม่ได้เข้าไป list อยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะซึ่งโอเคขุดมาได้ปุ๊บก็อาจจะต้องขายบางส่วนเพื่อที่จะเอามาจ่ายในเรื่องของค่าไฟค่าโอเปอเรเตอร์อะไรต่างๆนะครับผมซึ่งบริษัทใหญ่ๆแบบนี้ไม่ต้องการขายก็คือถือเอาไว้อยู่อย่างนั้นนั่นเองนะยังไงก็ต้องรอจับตากันดูต่อไปนะครับผมว่าจะเป็นยังไงเนาะซึ่งตอนนี้นะครับผมก็ ในส่วนของตัว hash rate ก็ค่อนข้างเติบโตเพิ่มมากขึ้นนะครับนับตั้งแต่ช่วงเดือน กลางๆปีที่แล้วถ้าเราจำจำกันได้ที่คนจีนถูกแบน ในเรื่องของเหมืองขุดบิตคอยน์เนาะตอนนั้นราคาบิตคอยน์ตกจาก หกหมื่น ลงเหลือ สามหมื่น นะฮะโอ้โหเรียกได้ว่าดิ่งดำอยู่ในช่วงนั้นเนาะตอนนี้ ก็ปรับตัวขึ้นมาเป็น V shape แล้วก็ยังขึ้นอยู่อย่างต่อเนื่องในณขณะนี้นั่นเองนะครับรวมถึงนะครับผมนักวิเคราะห์ ก็ได้มาบอกนะครับผมว่า คุณไวท์กิฟต์เนาะผู้ ก่อตั้งแล้วก็ ซี อี โอ ของทาง Compass Mining นะครับบอกว่า บริษัทต่างๆนะครับผมกำลังมองหา Bitcoin ในงบดุลของพวกเขาเพื่อที่จะเป็นแนวทางในการเพิ่มมูลค่า ทางการตลาดของบริษัทพวกเขาเองหรือว่าบริษัทใหญ่ๆต่างๆเนี่ยก็คือไม่ได้มีแต่แค่บริษัทขุดเหมืองอย่างเดียวเนาะเรียกว่า MicroStrategy Tesla อ่า Voyager นะครับผม Square บริษัทใหญ่ๆต่างๆ Coinbase เนี่ยก็ถือ Bitcoin อยู่อย่างหนักในณขณะนี้เหมือนกันนะครับ ก็ที่หนึ่งผู้ บริษัทที่เป็นผู้นำก็คือทาง MicroStrategy เนาะซึ่งในอนาคตไม่รู้ว่า Terra จะเป็นหนึ่งผู้เล่นที่เข้ามาถือ Bitcoin แข่งหรือเปล่าเนี่ยต้องรอจับตากันอย่างใกล้ชิดเลยนะครับรวมถึงนะครับผมผมขอพูดถึงในเรื่องของชาร์ตนี้อันนี้ผมเอาข้อมูลมาจากทางคุณจอร์จคริปโตอาร์ตเนาะก็คือ เป็นเป็นวันนะครับผมนี่ถือว่าเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรโหราศาสตร์ใช่ไหมหรือว่า เป็นสายมูอยู่พอสมควรนะครับผมก็คือวัน Vernal Equinox นะครับผมก็ถือว่าเป็นหนึ่งวันผมภาษาไทยก็คือวิสุวัตเออวันวิสุวัตนะครับผมซึ่งก็คือจะเป็นวันที่ ดวงอาทิตย์นะครับอยู่ในตำแหน่ง ตั้งฉากนะครับผมกับเส้นศูนย์สูตรของโลกพอดีซึ่งปีหนึ่งเนี่ยจะเกิด สอง ครั้งนั่นเองนะครับก็เลยดูว่ากำลังที่จะเกิดในปีนี้ก็คือวันที่ ยี่สิบ มีนาคมหรือว่าอีกไม่เท่าไหร่แล้วนะครับผมที่จะถึงเนาะซึ่งถามว่าแล้วมันยังไงนะครับผมแล้วถึงแล้วมันยังไงก็คือเวลาที่มันเกิด ในส่วนของตัว Vernal Equinox เนี่ยก็คืออ่ะสมมติถ้าเราดูย้อนหลังกลับไปนะโอเคบางครั้งมันก็ตกเหมือนกันนะเวลาที่มันพีคขึ้นไปเยอะมันตกนะครับบางครั้งช่วงโควิดอ่าช่วงโควิด ตรงนี้นะครับผมก็พุ่งขึ้นมาเลยสำหรับตัว Vernal Equinox เนาะอ่ะช่วงตอนปี สองพันสิบเก้า ตรงนี้ก็พุ่งขึ้นมานะครับผมโอเคตอนปี สองพันสิบแปด อันนี้ลงนะอันนี้ลงนะครับผมตอนปี สองพันสิบเจ็ด อันนี้ขึ้น สองพันสิบเจ็ด อันนี้ขึ้นก็เรียกได้ว่าส่วนใหญ่แล้วกัน มีการเติบโตที่เพิ่มขึ้นแต่ก็อันนี้ฟังหูไว้หูนะเพราะว่าด้วยความที่ Bitcoin เนี่ย ภาพรวมใหญ่ๆภาพกว้างๆเนี่ยยังไงมันเป็นขาขึ้นมาโดยตลอดอยู่แล้วนะครับผมสำหรับภาพรวมเนาะก็ไม่รู้ว่า ไอตัววันวิศวัตนี่จะเกิด แบบข้อมูลย้อนหลังกลับไปหรือเปล่าเพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับโอเคต่อมานะครับผมถ้าเราพูดถึงในเรื่องของ Bitcoin นะครับขอมาพาไปดูใน ตัวคลิปวิดีโอนี้นะฮะก็เลยดูว่าเป็นทรงๆเป็นทรงของ altcoin ต่างๆในขณะนี้เรียกได้ว่ารอดูพี่ใหญ่ว่าจะเอายังไง <laughs> จะขึ้นหรือว่าไม่ขึ้นนะครับเพราะว่าเวลาที่ Bitcoin ขึ้นเนี่ยยังไงแล้ว altcoin ก็จะ to the moon ถูกต้องไหมหรือว่าขึ้นตามกันไปนั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้ นี่นะครับแมว จับตาจับตาพี่ใหญ่ Bitcoin อย่างใกล้ชิดนะครับผมซึ่งก็ Bitcoin is king เนาะอันนี้ก็ไม่ได้เถียงอะไรอยู่แล้วนะครับก็ต้องรอจับตากันดูต่อไปแหละว่า Bitcoin จะพุ่งมากน้อยแค่ไหนซึ่ง altcoin ก็จะฟินๆถ้า Bitcoin พุ่งนั่นเองนะครับประกอบกับเนาะถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลของทาง Crypto Market Cap ในณขณะนี้นะครับผมก็คือเป็นในเรื่องของตอนนี้ ชาร์ตนะครับผมได้ break out เรียบร้อยแล้วนั่นเองสำหรับตัว Market Cap ของตัวคริปโตในณขณะนี้นั่นเองนะครับก็เลยดูว่าตอนนี้ถ้าเราดูเนาะโอเคเบรกขึ้นมาปุ๊บแล้วก็ทำในเรื่องของตัว bullish divergence แล้วด้วยนั่นเองนะก็ไม่รู้ว่าจะส่งผลอะไร ต่อราคาสำหรับ altcoin หรือเปล่าหรือว่ากำลังจะเปิดในส่วนของตัว altcoin season หรือเปล่านะครับผมเพราะว่า ทวิตเตอร์ของคุณ btc Phil บอกว่า altcoin season ลุย start นะครับผมก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่จริงเปล่านะครับผมจริงเปล่าเพื่อนๆคิดยังไงกันกันยังไงสำหรับข้อมูลนี้คอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับโอเคต่อมานะครับผมถ้าเราพูดถึง altcoin ก็ขอมาพูดถึงข่าวเกี่ยวกับ altcoin อย่างทาง Immutable X กันบ้างนะครับผมซึ่งล่าสุดทาง GameStop เนาะก็ได้เตรียมที่จะเปิด เอ็น เอฟ ที Marketplace นะครับในไตรมาสที่ สอง ปีนี้นั่นเองนะครับซึ่งใครถ้าติดตามข่าวสารกันมาเสมอเนี่ยก็จะรู้อยู่แล้วว่า GameStop ได้ไปจับมือกับทาง Immutable X ถูกต้องไหมก็ที่จะเปิด เอ็น เอฟ ที Marketplace ที่อยู่บน Layer สอง บน Ethereum ด้วยนั่นเองนะครับ อย่างนี้ก็ต้อง จับตานะสำหรับเหรียญ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ ว่าจะได้อานิสงส์จากข้อมูลต่างๆหรือว่าจากข่าวต่างๆของข่าวนี้หรือเปล่า หรือว่าโอเคพอ Immutable X มี เอ็น เอฟ ที Marketplace แล้วเนี่ยจะมีการขับเคลื่อนของราคาหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้ต้นยอมรับว่า Immutable X ราคาตกลงไปค่อนข้างเยอะเนาะแล้วก็เหมือนนะ เบรกแนวต้านขากดแล้วนั่นเองนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นการกลับตัวหรือเปล่า ยังไงก็ต้องจับตาสถานการณ์สำหรับเหรียญ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ อย่างใกล้ชิดเลยนะครับ โอเค ต่อมานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของทาง DeFi กันบ้างนะฮะ ก็เรียกได้ว่าราคา ดึงดำ ดึงดำมาอย่างยาวนาน <laughs> นะดึงดำมาอย่างยาวนาน เรียกเรียกได้ว่าโปรเจกต์ดีใหญ่ๆต่างๆ Aave Compound Uniswap Sushi โอ้โห แดงเถือกลงมา เยอะหลาย สิบเปอร์เซ็นต์ มากๆนะครับผม ซึ่งตอนนี้ชักเริ่มที่จะมีข่าวอะไรบางอย่างนะ ไม่ว่าจะเป็น Aave นะครับ ที่จะเปิดในเรื่องของตัว เวอร์ชันสาม ที่จะทำ cross chain swap ได้แล้วนั่นเองนะครับ ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่ดีมากๆสำหรับตัว Aave Protocol นั่นเองนะครับ รวมถึงมีข่าวของทาง Pancake Swap ที่ทาง Binance นะครับผมก็ เอ่อเขาเรียกว่าอะไร เปิดมินิโปรแกรมเนาะ ยังไงแล้ว Pancake Swap ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง DeFi ที่ผมคิดว่าก็คงเป็นของ Binance นั่นแหละนะครับผมเรียกว่าเป็นพี่ใหญ่ Decentralized Exchange ที่อยู่ใน chain Binance Smart Chain นั่นเองนะครับ ก็ ตอนนี้มีมินิโปรแกรมที่จะ ให้คนโอเคแหละเข้าไปใช้งาน DeFi ผ่านทางแอป CeFi อันนี้ผมก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันว่าเฮ้ยเราสามารถได้ใช้งาน DeFi ผ่านทาง CeFi อย่าง Binance กันได้ด้วย อันนี้ก็ถือว่าท่าที่แบบ เท่อยู่พอสมควรนะครับเรียกได้ว่าใช้งาน DeFi บน แอป CeFi อันนี้ก็เจ๋งดีสำหรับตัว Pancake Mini Swap นะซึ่งก็จะสามารถจะทำให้คนที่แบบเฮ้ยเรา เราโอเคอาจจะเข้าถึง Binance App ไม่ได้โอเคเราสามารถที่จะมาใช้งาน Swap ต่างๆได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องไป เค วาย ซี ผ่านทางแอปมินิโปรแกรมนั่นเองนะครับซึ่งหน้าตาก็ ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นแบบนี้นะนี่ผมยังไม่เคยเข้าไปใช้นะครับถ้าเพื่อนๆเคยใช้อะไรยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาหน่อยแล้วกันเนาะสำหรับตัว Binance DeFi Wallet ถือว่าเจ๋งดีเหมือนกันนะที่ออกมาในท่านี้นะครับเรียกได้ว่า เอ่อ DeFi บน CeFi นะเจ๋งอยู่พอสมควรนะเพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงสำหรับตัวข่าวของ Binance แล้วก็ Pancake ก็เลยได้ส่งผลให้ราคา Pancake ดีดตัวขึ้นอยู่พอสมควรเนาะอันนี้จะเป็นจุดเปลี่ยน สำหรับ DeFi ในขณะนี้หรือเปล่าที่ราคาเด้งดับลงมาอยู่พอสมควร คิดเห็นกันยังไงสำหรับข่าวนี้คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ ก็คิดว่าแฟนๆ DeFi หลายๆเหรียญน่าที่จะพอใจชื้นอยู่พอสมควรนะในช่วงนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการ support ช่องนี้นะครับยังไงอย่าลืมกดปุ่มสมัครด้านใต้คลิปนี้ได้เลยนะสามารถได้สั่งซื้อกาแฟให้กับผมเพื่อที่จะเป็นกำลังใจดีๆให้กับทางทีมงาน Crypto Dog ทุกคนนะครับหรือว่าเข้าไปสั่งซื้อเสื้อ ใน Shopee ลิงก์ด้านใต้คลิปนี้สั่งซื้อหมวกก็ต้องขอบคุณสำหรับการสนับสนุนกันโดยเสมอมานะรวมถึงเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการที่จะดูในส่วนของ Exclusive Content ต่างๆก็สามารถได้กด ตรงนี้เนื้อหาพิเศษตรงนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับผมกดลิงก์ด้านใต้คลิปนี้ได้เลยนะขอบคุณทุกคนที่สนับสนุน กันโดยเสมอมาด้วยนะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาจับของรางวัลกันนะครับผมสำหรับผู้โชคดีเนาะที่จะได้นะก็คือคุณ ฮาโลนั่นเองนะครับผมก็ต้องขอบคุณมากเลยนะที่เข้ามาทักทายเข้ามาแบ่งปันข้อมูลกันนะครับผมก็ อันนี้ผมน่าจะพูดถึงข้อมูลอะไรผิดไปนะยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ขอบคุณที่เข้ามาทักทายกันยังไงทักเข้ามาที่ ไลน์ แอท คริปโต ดอก แล้วก็แจ้งชื่อที่อยู่ได้เลยนะถ้าผมมีข้อมูลอะไรผิดพลาดก็แย้งกันได้นะครับแล้วก็ต้องขออภัยเอาไว้ในณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่มาทักทายกันทักเข้ามาที่ ไลน์ แอท คริปโต ดอก แล้วก็แจ้งชื่อที่อยู่ได้เลยเนาะเดี๋ยวผมจะทำการส่งของรางวัลไปให้นะครับโอเคก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้มีประมาณเท่านี้นะคลิปเพื่อนๆน่าจะได้ประโยชน์กันไปนะครับผมสำหรับข้อมูลข่าวสารที่ผมเอามาแบ่งปัน ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารของ Bitcoin แล้วก็ Altcoin ที่ตอนนี้ Altcoin Season มาแล้วหรือเปล่าหรือว่าวันวิสุวัตคิดเห็นกันยังไงสำหรับข้อมูลต่างๆสำหรับวันนี้คอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับโอเคก็เอาไว้ไปเจอกันในคลิปถัดไปนะครับผมสวัสดีครับ